เปิดใจคนที่ทำลายความเชื่อใจของคุณจนหมดสิ้น ตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ ขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหนนะคะ ขอพลังงานของคุณหน่อย ควีนถือถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก สองเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน ควีนถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู เดทนะคะ พลังงานของคนราศีพิจิก ห้าไม้ พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุดิน คนธาตุไฟนะคะ ที่ขึ้นมา อ่อนโยนจริงใจ รักใครรักจริง หัวใจเซนซิทีฟมากๆ เวลารักใครก็คือให้ทั้งร้อยนะคะ เป็นห่วงคิดมาก เป็นกังวลเกี่ยวกับคนที่รัก แต่ในขณะเดียวกันก็มีความใจแข็งนะคะ มีความเข้มแข็งในตัวเอง รักมาก เจ็บมาก แต่ก็รักตัวเองมากพอที่จะสามารถนำพาตัวเองออกจากวงเวียนหรือว่าความรู้สึกแย่ๆ ความผิดหวัง ความเสียใจนั้นนะคะ ห้าไม้มีการทะเลาะ มีปัญหา มีอุปสรรค มีความไม่เข้าใจเกิดขึ้น เดทเป็นปัญหาอุปสรรคที่ได้พบเจอนะคะ เป็นการจบสิ้น เป็นการเลิกลา เป็นแฟนเก่า เป็นคนรักเก่านะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่ทำลายความเชื่อใจของคุณจนหมดสิ้นนั้น เขาจะเป็นใครนะคะ คนที่ทำลายความเชื่อใจของคุณจนหมดสิ้น เขาจะเป็นใคร The High Priestess พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก สามถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ สามเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภ แปดเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำกับคนธาตุดินนะคะที่ขึ้นมา ใจดีใจเย็น friendly เป็นมิตรกับทุกคนนะคะ หวั่นไหว sensitive เพื่อนเยอะ ติดเฮฮา ติดปาร์ตี้ ชอบเข้าสังคม แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นคนที่ขยันตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะคะ มีคนรักเหมือนไม่มีหรือเปล่านะคะ พลังงานของคนคนนี้ มีเวลาให้เพื่อน มีเวลาให้งานนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่มีเวลาให้กับคนรัก กับคนที่คบด้วยคุยด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนคนนี้นะคะ เขาคิดอะไรอยู่นะคะ คนที่เคยทำลายความเชื่อใจของคุณคนคนนี้นะคะ ตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่นะคะ แฮงแมนนะคะ คาราคาซังนะคะ ตัดใจไม่ได้ The Sun นะคะ ความชัดเจนการตัดสินใจ การทำอะไรให้ชัดๆ เคลียร์ๆนะคะ The Hermit หาทางออกอยู่คนเดียวนะคะ กำลังคิด กำลังพิจารณาให้เวลาตัวเองนะคะ เหงาเศร้าเบื่อเซ็งคิดถึง อยากขอโทษ อยากขออภัย อยากขอโอกาส รู้สึกผิดนะคะ หากว่าคนที่อยู่ในใจของคุณ คนที่ทำลายความเชื่อใจของคุณไปจนหมดสิ้นแล้ว คุณอยากรู้ว่าเขารู้สึกอะไรหรือว่าเขาคิดอะไร เขาคิดถึงคุณ เขารู้สึกผิด เขา รู้สึกเป็นกังวลใจ คิดถึงคุณ นึกถึงคุณ เหงา ไม่สบายใจนะคะ แล้วก็นิ่งๆเงียบๆตามลำพัง คิดหาทางออก คิดหาวิธีการแก้ไขนะคะ อยากทำอะไรให้ชัดเจนให้เคลียร์ อยากแก้ไขปัญหา อยากหาทางออก ไม่อยากติดอยู่กับความรู้สึกแบบนี้นะคะ ความคลาคสังที่มีอยู่ภายในใจ เขาคนนี้ลืมคุณไม่ได้ ตัดใจจากคุณไม่ได้ ยังคงโหยหาคุณอยู่ ยังอยากกลับมาหาคุณอยู่ สำนึกผิด รู้ตัวเองแล้วว่าตัวเองทำผิดแล้วก็พยายามที่จะคิดหาทางออก พยายามที่จะคิดหาทางแก้ไขด้วยนะคะ หากคุณอยากรู้ว่าเขามีความสุขไหมในตอนนี้ เขาไม่มีความสุขนะคะ แล้วก็หากคุณอยากรู้ว่าเขาลืมคุณไปได้หรือยัง เขาก็ยังลืมคุณไม่ได้นะคะ